สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นใน ระบบของไฟฟ้าทั้งในบ้านและในอุตสาหกรรมครับ การเกิดข้อบกพร่อง อย่างที่เรารู้นะครับข้อบกพร่องทางไฟฟ้าเนี่ย เราต้องรู้จักชนิดที่เกิดขึ้นก่อนแล้วเราจะเอาอะไรไปป้องกัน วันนี้ผมจะพูดเรื่องเดียวก็คือเรื่องการลัดวงจรก็คือระหว่างถ้าเกิดอาการ L สาย L คือสายลายเนี่ยกับนิวตันมัน สัมผัสกันเมื่อไหร่มันก็จะเกิดอาการที่เราเรียกว่าลัดวงจร เรามาดูกันก่อนครับว่าระบบข้อบกพร่องทางไฟฟ้าที่เราเห็นกันเนี่ยครับบางคนช่างไฟฟ้าแท้ๆยังไม่รู้เลยว่า นะครับ การเกิดข้อบกพร่องแต่ละอย่างอุปกรณ์ตัวไหนจะเป็นตัวใช้ในการป้องกัน อันแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือการลัดวงจรเห็นไหมครับสาย L กับสาย N มาสัมผัสกันเมื่อไหร่จะเกิดการ ลัดวงจรทันที อันที่สองก็คือการรั่วลงโครงหรือการ leakage ของไฟฟ้าก็คือสาย L ตัวเนี้ยครับมันไปรั่วที่โครงของอุปกรณ์ไฟฟ้า ลักษณะนี้เราเรียกว่าการรั่วลงโครง นะครับ อันที่สามก็คือ overload เห็นไหมครับ overload เราจะเห็นว่า overload เนี่ย ถ้ามอเตอร์ของเรากินกระแสนะครับกินกระแสมากกว่าตัวมันเนี่ย ขดลวดก็จะไหม้ถ้าเราไม่มี overload เมื่อไหร่ ขดลวดเราที่อยู่ในมอเตอร์มอเตอร์ก็จะเสียหายแล้วก็ไหม้ทันที เพราะฉะนั้น overload เนี่ยไอการรั่วลงโครงที่เราเอาอุปกรณ์มาใช้ป้องกันกับการ ลัดวงจรเนี่ยมันป้องกันไม่ได้นะครับต้องย้ำก่อนเดี๋ยวผมจะบอกแต่ละ step ว่า อันที่3ก็คือ เราเรียกว่า over under voltage relay นั่นหมายถึงถ้า voltage ของเราเป็นไงครับ สูงกว่าปกติเกิน 10% เมื่อไหร่ตัวนี้มันจะตัดเพื่อจะทำให้อุปกรณ์ของช่างไฟฟ้าเราเสียหายหรือต่ำกว่าปกติ 10% ก็จะตัดเขาเรียกว่า over under voltage relay นะครับ ตัวต่อไปก็คือ phase sequence relay นะครับ phase sequence relay ก็คือเป็นตัวที่ป้องกันนะครับ ว่าถ้าเราหมุนกับทิศทางการหมุนคือเฟสไม่เป็นไปตาม ในอุปกรณ์ของอุตสาหกรรมนั้นนะครับ มันจะทำให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายอย่างยกตัวอย่างเช่นมอเตอร์3เฟสที่ไปขับปั๊มไฮดรอลิก ถ้าเรากลับทิศทางการหมุนแม้แต่นิดเดียวเนี่ยมันจะทำให้ปั๊มพัง เพราะฉะนั้น phase protect relay ก็จะ protect ว่าถ้าไฟไม่เข้าตามนี้ L1 L2 L3 เนี่ย มันจะตัดวงจรให้เราเลย อันนี้ก็คือ phase sequence relay นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือในเรื่องของ เราเรียกว่า Neutral Fault Neutral Fault Relay ก็คือถ้า อุปกรณ์ไหนก็ตามที่ neutral มันหายไปเมื่อไหร่นะครับ แล้วเราไม่ balance load ระหว่าง L1 L2 L3 ตัวนี้ก็จะเกิด ข้อบกพร่องทำให้ไฟฟ้าบางตัวสูงกว่า
เครื่องใช้
220 โวลต์ ก็จะทำให้เสียหายทันที เราจะเห็นเลยว่า ไฟในบ้านถ้า neutral หายไปหรือ neutral fault ปั๊บ <laughs> ตู้เย็นบางทีก็พังทีวีก็ไหม้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของการป้องกันฟ้าผ่า เห็นไหมครับ มีหลากหลายเลย แต่วันนี้ผมจะพูดอย่างเดียวคือการลัดวงจรว่าเราจะใช้อุปกรณ์ไหนในการลัดวงจร การลัดวงจรนี่ก็คือการที่ทำให้เกิดกระแสเป็นไงครับ สูงทันทีทันใด ตัวที่เราจะมาป้องกันในสมัยก่อน เราก็ใช้ ฟิวส์เส้นใช่ไหมครับ ที่ติดกับคัตเอาท์นะครับ มีตั้งแต่ไซส์ขนาด 6 แอมป์ 10 แอมป์ 20 แอมป์แล้วแต่ที่ใช้เป็นในบ้าน แต่รุ่นพวกนี้เป็นรุ่นโบราณละครับนะครับ อุปกรณ์ตัวที่ 2 ที่เขาใช้กันก็คือเป็น cartridge fuse cartridge fuse ก็จะมีสำหรับที่ใช้ภายในบ้านก็คือฟิวส์กระปุกนั่นเอง ถ้าเราเรียกกัน นะครับ ก็มีใช้ในบ้านแล้วก็ในอุตสาหกรรมด้วย เราเห็นว่าตู้ control จะมี ฟิวส์ cartridge fuse ตัวนี้อยู่ แต่แน่นอนมันมีทั้งฟิวส์ตัดช้าและตัดเร็วนะครับ ฟิวส์ตัดเร็วก็ไปใช้ในภายในบ้าน ถ้าฟิวส์ตัดช้าก็ในเรื่องของการควบคุมมอเตอร์ เดี๋ยวผมจะพูดว่าแต่ละแบบมันใช้ยังไง นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือเบรกเกอร์ เบรกเกอร์นี่ก็จะสะดวกเลยครับ ก็คือเราจะตัดเบรกเกอร์ที่ อะไรครับ ที่กี่แอมป์ก็ได้ มันก็จะทิปให้เราเลย แล้วเราก็ใช้ใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นฟิวส์กระปุกฟิวส์ลวดนะครับ หรือพวกคัตเอาท์ที่เรามาใช้นะครับ เวลาเสียแล้วเราต้องเปลี่ยนนะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกัน นะครับ การเกิดการลัดวงจรแล้วฟิวส์ขาดเนี่ย แล้วเราต้องประกอบใหม่เนี่ยมันมีข้อดีก็คืออะไรครับ อันแรกเลย เราต้องหาข้อบกพร่องก่อน ไม่ใช่เรา เปลี่ยนฟิวส์แล้วพอสับคัตเอาท์ก็พังอีก ตัวนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ข้อบกพร่องของการที่เราจะต้องเปลี่ยนฟิวส์หรือเปลี่ยนฟิวส์กระปุกก็ตามเนี่ย มันมีข้อที่ข้องควรระวังก็คือ เราต้องหาสาเหตุของการเกิดก่อน แต่ถ้าเป็นเบรกเกอร์เป็นไงครับมันทิปแล้วเราไปกดขึ้นอีกมันก็ทิปอีกกดขึ้นอีกทิปอีกเพราะฉะนั้นจะทำให้อุปกรณ์ของเราพังได้นะครับสายก็จะไหม้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของระบบป้องกันการลัดวงจรก็คือรู้จักอันที่หนึ่ง ขนาดของฟิวส์นะครับโดยปกติแล้วเราจะดูที่กระแสของโหลด ถ้าโหลดของเราสมมติว่ากินกระแส 8 แอมป์เราจะเอา 1.25 ไปคูณ 8 นะครับเราก็จะได้ ฟิวส์หรือคัตเอาท์ที่มีขนาด 10 แอมป์เราจะใช้ 10 แอมป์นะครับ แต่ไม่ใช่เราเลือกแต่ ฟิวส์อย่างเดียวไม่ได้นะครับฟิวส์เราจะต้องเป็นไงครับ เราจะต้องหาก่อนว่าฟิวส์นั้นเป็นฟิวส์ชนิดไหน ถ้าฟิวส์กระปุกมันจะมีทั้งฟิวส์ที่ตัดเร็วแล้วก็ตัดช้าที่มีรูปหอยโข่งอยู่ติดอยู่กับไอ้นั่นก็คือเป็นฟิวส์ตัดช้าฟิวส์ตัดช้าใช้สำหรับอะไรครับใช้สำหรับการควบคุมมอเตอร์นั่นเองเพราะมอเตอร์ตอนสตาร์ทตอนแรกกระแสมันจะเท่ากับ 5-7 เท่าของกระแสที่มอเตอร์ทนได้หรือกระแสเอ็น มันจะกระชากทันทีวืดแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นฟิวส์ของเราจะต้องเป็นใช้ฟิวส์ตัดช้า เบรกเกอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับเบรกเกอร์ก็จะมีเบรกเกอร์ที่เราเรียกว่า Type A ก็คือใช้สำหรับ โหลดธรรมดาทั่วไปแต่ Type C นี้สำหรับอะไรครับโหลดที่เป็นมอเตอร์ ก็มันจะมีค่าการหน่วงเวลา ถ้าเราใช้ผิดเราไปใช้ Type A มาอยู่ในส่วนของอะไรครับของที่เป็นเบรกเกอร์ที่มาใช้กับมอเตอร์เมื่อไหร่ พอสตาร์ทบ่อยๆฟิวส์มันจะทิป โดยที่ไม่มีสาเหตุ เพราะเราใช้ เบรกเกอร์ผิดขนาด เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่จะต้องระวังในการใช้ในการป้องกันการลัดวงจร เบรกเกอร์ในอุตสาหกรรมยังมี shunt trip circuit breaker shunt trip circuit breaker ก็ตัว shunt ตัวนี้ไว้สำหรับอะไรครับไว้สำหรับป้องกันเวลาในห้องแลบเราเกิดเห็นเพื่อนถูกไฟดูด นะครับเราก็มี emergency ไป จ่ายไฟกดปั๊บให้ไฟมันไปเข้าที่ shunt trip shunt trip ก็เบรกเกอร์ก็จะตัด หรือ shunt trip circuit breaker ก็เหมาะสำหรับที่ใช้ protection ในเรื่องของ sequence relay ถ้าไม่ sequence ก็ตัดเบรกเกอร์เลย อันที่สองก็คืออะไรครับ ในส่วนของ เรื่องของ over under voltage relay ก็จะมีหน้า contact ที่ไปตัด shunt trip ด้วย นะครับเพราะฉะนั้น shunt trip หรือในเรื่องของการ surge หรือการที่ฟ้าผ่า shunt trip ก็จะตัด หรือในส่วนของ neutral fault ตัวนี้ก็ไปใช้ใน control shunt trip ได้ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เป็นเบรกเกอร์ที่มี shunt trip มันมีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวผมจะต่อวงจรเหล่านี้ให้ดูนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์จะเห็นว่าวงจรแต่ละวงจรในการใช้อะไรครับเรื่องแค่ลัดวงจรอย่างเดียว นะครับยังมีที่จะต้องคำนึงถึงมากมาย ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับว่าการลัดวงจร เราไม่ใช้ อุปกรณ์ที่เราเรียกว่า Earth Leakage Circuit Breaker นะครับเราต้องใช้เบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยครับมาเป็นตัวตัดหรือฟิวส์ธรรมดาในการตัดการลัดวงจร มันมีหน้าที่เดียวนะครับคือป้องกันการลัดวงจร ขอบคุณที่ติดตามผมครับแล้วก็ถ้าสนใจที่มาสมัครเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีก็ติดต่อมาที่นี่นะครับเรามีโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนที่จบม.3 ไม่ต้องเสียค่าเทอมไม่ต้องเสียค่าหอแล้วที่สำคัญที่สุดที่เราเรียนเหมือนเรียนที่เยอรมัน คุณจะได้ความรู้ไปประกอบอาชีพแน่นอนขอบคุณครับ